อุ้ยโดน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  ขุดขุดโอ้ยขุดโอ้ย
โอ้โหโคตรใหญ่อะพ่อ
โอ้ โอ้ขึ้นเรือเขาเรือเขา โอ้
เร็วเร็ว
โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย
เร็วเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
เร็วเร็วเร็วอ่ะ
ใจเย็น โอ้
เฮ้ยสวยสวย
สวย ครับผมวันนี้ โอ้โห เป็นทริปของเด็กๆนะ สวัสดีครับสวัสดีครับนานานะครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube น้าวุธคนหลอกปลานะครับวันนี้ก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำอ่าเขื่อนลำแชะนะครับผมเนี่ยใหญ่ๆเลยนะครับผมกว้างๆเลยนะครับบรรยากาศสวยๆนะครับวิวหลักล้านนะครับผมก็พาเด็กๆมานะครับมาลองเรือแล้วก็มาตีปลาเล่นๆดูนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมส่วนวันนี้นะครับคันที่ใช้ก็จะเป็นคันตัวนี้ครับผม นี่เลยครับผมเป็นคัน เอ็กซ์ สี่ นะครับผมเนี่ย สวยๆนะครับเพิ่งได้มาใหม่นะครับนี่ครับด้ามก๊อกครับยังไม่แกะเลยนะครับส่วนรอกก็เป็น Spider X นะครับผมเนี่ยสวยๆเหมือนกันนะครับผมสายใบสัน เอส ทู นะครับผมเนี่ยตัวนี้เป็นเวท สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับนี่ครับจะเอาอยู่หรือเปล่าครับปลาลำแชะเดี๋ยวไปรอดูนะครับว่าจะมีผลงานด้วยหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวไปชมผลงานกันครับ let's go
นี่พ่อ
โอ้ส่งกล้องยัง
มันตีได้ป่ะ
อืมตีเลยลูก
เฮ้ยช่วยเห็นแล้วช่วยเห็นแล้ว
เออเห็นไหมครับ
คิดตัวมันเลย
อีโต้หย่อนไม่ได้ระดับเนาะ
ยังยังติดติด ยังน้ำยังไม่นี่อยู่ แป๊บนึง
แมนเอามาไอแมนเอามา
เอาอะไร
เอาตัวมันมา
ได้เลย ตีหลังเพราะ ไม่ตีไม่ได้
อุ้ยแม็กสวยลูกดักหัวเลยอ่ะอย่างนั้นแหละสวยลูก อุ้ยตบพอแล้ว
อุ้ย
ตบแล้วตบแล้ว
โชค
หมดเลย
ไอ้โชคสะดุ้งเลย
กินกลางไหมนี่ รอเลย
โชคสะดุ้ง
มันโมโหแล้วพ่อ
เมื่อกี้พ่อเนี่ยเลยอะ
เออระวัง
ลมเริ่มมาแล้วโห
เออ แดงอัดหลาดเลย
กูจะตีมันโคตรไกลโคตรเบี้ยวอ่ะ
อ้วนระวังนะอ้วน
อืม
ระวังตกเรือ
มันกลับมาก่อน เดี๋ยวแล้วกัน
เห็นแล้วแม่งโคตรคันเขี้ยวเลย
อยากตีเนาะ ใช่ไหม
แต่มันหลายแล้ว
ใช่
มันจะชนกันเอา โอ้ปลาตาย
รถใบพัดนี่มันไม่ตีลูกมันวะ
อุ้ยระวังหายเด้อช่วยกันดู
อ่ะอ้วนเปลี่ยนตีข้างหน้าอู้จิบด้วยเฮ้ย
แม็กแม็กตีไม่ติดพ่อ
นี่เอาอ้วนเอาก่อนอ้วนเอาก่อน
จิบด้วย ตีวะแมนตีวะ
ไม่ติดพ่อ
ตี
เอ๊ะไม่ไหนอ่ะ
ดักเลยดักเลย
เออ เอาก่อนเลย
อืมจิบด้วยเห็นไหม
มีอาการแล้วครับ
ใหญ่ไหมจากดูจิบเมื่อกี้
ไม่เท่าไหร่
เองดูเองดูเหยื่อตัวเองอย่าหันมามองหน้าพ่อดูเหยื่อลูกเผื่อมันกัดจะได้กระชาก
หน้าพ่อมันหล่ออย่างนี้ รู้อยู่ว่าหน้าพ่อมัน
โอ
ถ้ามันกัดมันหวัด้ไม่ทันนะ
ย
ถ้าเราไม่ตั้งใจมองมัน
จิบแล้วอ่ะ
มันเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน แม็กแมนเดี๋ยวให้มันตี ตัวนี้ไปก่อนก็ได้
ล่อมันก่อน ที่เราเอา
ตี
จิบอุ้ย
ขึ้นเรือมาจำได้ไหม
หัววุดสวย
อุ้ย อะไรตรงนั้น
ชาเขียวอ่ะ โอ้ยเสียวชิบเป่งเลยเวลาพวกมันกอปะ
เกี่ยวอะไร
เดี๋ยวกัด
อ๋อ
แล้วกระชาก
โอ้โห จิบพอดีเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่คือมันอยากรู้เฉยว่ามันกระชากหัวขนาดนี้เลย
ยีบอกซ้ายนะมัน
อืม
อากาศมันกำลังดีอะเนาะ เราต้องเจอข้ออีกแน่นอนเลย
ใช่
ขาออกทางดับเพลิงรุด
เออ โอ้โหกระโดดเลยไอ้แม็กไอ้แม็กได้ตัวแล้วไอ้แม็กได้ตัวไอ้โชคมาโชคมาโชคโชคมาหัวเรือ
จะมีของ
พ่อเหรอ
อุ้ยอุ้ยเก็บไว้เก็บไว้เอาลูกมัน
ครับ
อุ้ยลูกมันใหญ่
ไม่ใหญ่นะหมอ
ปลดเลยปลดออก
ไอ้แม่เก็บถังดับเพลิงด้วย
เอาเบ็ดให้โชคเอาเบ็ดให้โชค
ปิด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 
จะไปวัด
ยืน
นู่นอยู่นู่นน่ะเห็นสีแล้วเอ้ย
ยืน เออยืน ยืนจับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
ตีมันกัดเลยแม่ไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ตีกันหรอกตีกันหรอก
เดี๋ยวนะดูนะ
เอ้ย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 คิดละ
เออ เห็นไหมเห็นไหม
ทำไมใส่ไม่ได้วะ
เอานะเอานะ
เงาชัดเอ้ย
ไอ้มันไหนวะ
เอ้ทำงาน
นู่นไงที่พ่อกำลังตีมองไม่เห็นบอกตี
มันตีไม่ถึงหรอ
เดี๋ยวช่วยจะเดี๋ยวช่วยจะยึดเรือให้นะ
ลองดูแม่
เราต้องหัวนะเราเข้าใกล้มันจะตื่นแบบที่
แม่ปิดแม่ปิด
โอ้มันตีไม่ถึงเลยอะ
ฟาดปิดกล้องเลย
แดงๆเลยเห็นไหม
เฮ้ย
ระยะขนาดนี้มันตีไม่ถึงเลยอะ
โอ้เบี้ยวว่ะ
ช่วยจะยึดเรือ ไม่ยึดไม่ได้
พักซ้ายไปไหนได้
ถ้าแมนตีไม่ถึงแมนเปลี่ยนใส่เป็นรถถังลูก
รถถังอ๋อเข้าใจเข้าใจ
ใส่เป็นรถถัง
เอาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ส่งไปแล้วแม่คอยเปิดเอา
ที่มันโบ๊ะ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 
เก็บเก็บเก็บตีไม่ลูก
เริ่มแล้ว
อุ้ยพ่อตีไม่ทันซ้ายซ้ายซ้ายพ่อซ้ายพ่อ
อ๋อเจอละ ว้า
อ๋อมันยังไม่ขึ้นเลยเอาขึ้นแล้ว
นู่นนู่นนู่นเอามันกลับมาขวามันกลับมาขวา
ปล่อยแล้ว เฮ้ยมันเริ่มแล้วเฮ้ย
มันกลับมาขวามันกลับมาขวานี่อยู่ที่นี่
เอาไอ้แม็กตีไปไหมเขา สลับกันตี
เอา
ไปเลยดักก่อน
สวยแม็กสวยตรงนี้ ตุ้ม
แต่มันไม่มีอาการตื่นเลยนะพอเนาะ
อืม
หายไปแล้วพอ
มุดน้ำอยู่ ดูด้วยตรงนี้น้ำตื้นด้วยระวังเนอะ
จริง
เอ้ยแม่เกือบอีกนิดนึง
สวยลูก
ปล่อยเลยแหละ
ยิงเอาไปไหนล่ะวุฒ
เอาไล่มันมันม
ออกไปมันจะเข้าไม้นู่นมัน
รีบเก็บ
แม่มันกระโดดเกิน
รีบเก็บรีบเก็บ
มันกระโดด
ก็มันเป็นรถถัง
นี่ไง
สวยแมน ไอ้นี่แม่งปั่นประสาทที่หายเลย ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที
เตะมาไปซ้ายแล้วนะ
ครับ
วิ่งไปซ้ายแล้ว
ผมครับเจ้าบี
เอ้ามันมาหาเราเฉยเลย
เฮ้ย
ลูกกระเด็น
โอ้ยลูก
นั่นแหละจังหวะเมื่อกี้น่าโดนสุดๆรอว่าลูกใจเย็นว่ะเฮ้ยพอดีเลยว่ะ
ลูกดีดลูกดีด แม่งไง
เฮ้ยลูกกระโดดลูกกระโดดอุ้ยแมนลงหัว
โอ้ยแมนแม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็บอกแล้วว่ามันไม่อยากตีเพราะมันรู้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แดงๆนี่
ได้อยู่ได้อยู่
ลูกกระเดิด
มันกระโดด
สวยงามมากเลยคลองเลยเนาะ
เราเตะกัดไอ้แมนแล้วนี่
ไม่ใส่
ใช่ใช่ใช่ตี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 
ออกขวาไปขวาเลย
แมนเดียว
เร็วระวังนะ
แมนเดียว
ต้องห่วงต้องห่วง
ไปขวาเจอกัน
มันมันจะกระเด็น
สวยเมก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใกล้ๆ
ต้องห่วงมันเก็บสายมันใกล้
นี่นี่นี่วันนี้ละวันนี้ละ
เก่งเก่งแขนรอ
แล้วแม่
วันนี้ละ
แล้วเหรอ
ออกนั่งลง
ตุ้ม
นั่งลงแล้วไม่ออก
อย่าเพิ่งตุ้มมันขอตุ้มแทน
ตีถ่ายเลย
ไม่จับแล้ว
สวย
อุ้ย อย่างลุ้นอย่างลุ้น
แมนพอพ้นแล้วแมนค่อยๆ
นี่ไงสวยตรงเนี้ย
สวยงามมาก เข้าไปซะ
เดี๋ยวพ่อขับให้
กบเอ้ยเห็นนักกบ
ตี
อยู่ไหนน่ะ
ขึ้นอยู่ปลายหญ้าเหรอ ไอ้สองขึ้นอยู่ปลายหญ้าเหรอ
โดดอึ๊ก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 ตึ๊กตึ๊ก
บึกนี่บึกขึ้นปลายหญ้าเหรอบึกนี่โฉบแล้วนะโฉบแล้วนะ โถเอ้ย
แม่แม่แม่ไม่รักลูกหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีปากหรือยังไง
แม่ไม่รักลูก
นั่นนี่เหรออยู่ที่เดิมไหม
อยู่นั่นแหละ
ฮะ
โอ้ยลมแม่ง
ขุดหามัน อืม โอ้ย
เออ
ปลาไม่กัดไม่พอฝนตกอีก
ทำกดเหรอ
อ่ะตีนะพอตีนะ
ครับ
มีมุมตี
ติดใส่แค่ให้ไม่โดนฝนเฉย
สวย
มาแล้ว
โอ้ม
วัดเบ็ดตีหน้าไหม
โอ้ย
โดนไหม
โอ้ยย่า
ย่าแม่งเอ้ย อดเลยตึกอะไรสับไว้ก่อน พี่คนโตลง
ไปแล้ว โอ้โห แตก
อุ้ย อุ้ยย่าหรือเปล่าวะ
ย่า เฮ้ยย่าอะไรย่ามาขยับ
พ่อไม่ได้ยินแม่พูดไหม
อืม
มันจะพูดไหมพ่อ
จิตอ่อน จิตอ่อนวะ
โอ้ย่าย่าย่าซ้ำอีกรอบหนึ่งย่าย่าย่า
ออกจากปากกับเลือด
ขึ้นแล้ว
ตี
อุ้ยนี่ไงเค้นเป็นแล้ว
อุ้ยกระโดดเลยไหม มันเสดิร์ดมันเสดิร์ด
ลูก ลูกกระโดดเลย
นี่มันลูกได้
ลูกกระโดดแล้วแม่ไม่กระโดดบ้างนะ
กระโดดลงบึ้ม
แม่ยิงยาวอย่างเดียวเลยเอาแม่บอกมาสิแม่บอก มาเลย
โอ้ย กดคันเกิน
ต้องไปยิงนี่หน่อยนะแม่
แป๊บนึงลูก
ผมจะไม่ลงเพราะผม
โอ้รอใส่ไก่หอยเชอรี่ตกน้ำมุดส่วม
จะลงปลาละ
เลยก็ได้ เลย อุ้ย
อุ้ย
ตามกัดตามกัด
โอ้โห เห็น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 ปลาอะไรไม่รู้สับไว้ก่อนลูกเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเอาโคก
กัดแม่งแต่ขอไอ้แมนลองมากัดกับแม่ของพ่อดู
มันกัดไม่เต็มเมื่อกี้
เอาขึ้นมาเอาโคกลูกโอ้กดนานแล้ววะโอ้โหไอ้นี่หนีเลย
โอ้ยไม่ไหวไม่ทันไม่ทัน
อ๋อ
อุ้ยโดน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 
ว่ามันจะเอา
โดนโดนโดนโอ้ยงัด งัดโอ้ย อืม โอ้ไอ้คุดคุดโอ้ยคุดโอ้ย อืมสองไปไหนวะ โอ้
โอ้โหใหญ่อะ
โอ้ ขึ้นเรือเขาเรือเขา โอ้
เร็วเร็ว
โอ้ เร็วเร็วโอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เร็วเ
โอ้ย โอ้ย
ไหว
โอ้
เร็วเร็ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้ย ป่าลงด้วย หายแล้ว
ไม่ชอบท้ายเร็ว
ซ้อนหางแล้วลูก
เร็วเร็วเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
เร็วเร็วเร็ว
ใจเย็น โอ้ อ้าว
คนไม่คนเร็วเร็ว
ซ้อนหางลูก
อู้ตัวใหญ่ๆอ่ะช้อนหางไม่ช้อนหางลูก
เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะ
เฮ้ยสวยสวย
สวย โอ้โห
ใหญ่อะครับน้องๆนี่แหละ
นี่ครับ กองเชียร์มาซะเยอะเลยครับผมวันนี้ โอ้โห เป็นทริปของเด็กๆนะครับผมทริปตกปลาลำเชนะครับ
อุ้ย
เนี่ย
ฟรีแล้วเว้ย
โอ้โห ดูครับดีใจกันใหญ่เลยครับผม
แก้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับวันนี้นะฮะ เป็นคันที่เพิ่งได้มานะครับเป็นตัวใหม่ของแบรนด์ไบสันเลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหคันไบสัน เอ็กซ์ สี่ นะครับผม สวยๆนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมนี่ครับลอกก็เป็นลอก Spider Z นะครับผม เนี่ยเอาอยู่นะครับผมสายไบสัน เอส ทู ครับผมโอ้โห นี่ครับเวทสิบสอง ยี่สิบห้านะครับเมื่อกี้ก็เห็นเห็นแล้วนะครับนี่ฮะเวทสิบสอง ยี่สิบห้าเห็นเห็นแล้วนะครับกดข้างเรือครับกดอย่างโหดครับผมโอเคครับ นี่เลย
ทางไหนพ่อนำทางมา
นะ เดี๋ยวไปน้ำตกต่อครับ หินก้อนเบ้อเร่อครับ ได้ยินเสียงน้ำนะครับ ใกล้ละ โอ้
แล้วก็เป็นวน
ไปไป ลงไปดูลงไปดู ลงไปดูวิวครับ
โอ้โหดู
อ๋อครับ
ใจ มันลึกแล้วบอก
ลึกมากลูกอย่าอยู่ใกล้
เราไปเล่นที่อื่น
เราจะได้เล่นข้างล่างนี่ เดี๋ยวดูวิวกันครับ